สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับวันนี้ผมมีมีดเดินป่านะครับมีดสะสมมาแบ่งให้กับเพื่อนๆชุดนี้เป็นเหล็กเทพเลยนะครับเป็นเหล็ก Chipper Steel จากประเทศออสเตรียนำเข้าเหล็กตัวนี้นะครับนำเข้ามาโดยบริษัทสหมิตรเครื่องกลจำกัดประเทศไทยนะครับ เหล็กจากออสเตรียเป็นเหล็กต้านสนิมอยากให้เพื่อนๆได้ใช้ของดีๆกันนะครับเอาไว้ใช้ไว้สะสม ถามว่าเป็นสนิมไหมเป็นนะครับแต่มันเป็นช้า กว่าเหล็กแหนบเหล็กตลับลูกปืนเยอะเลยนะครับเหล็กตัวนี้มีความแข็งเหนียวนะครับต้านสนิม แข็งกว่าเหล็กแหนบไปประมาณ 2-3 เท่าตัวนะครับแข็งกว่าเหล็กตลับลูกปืนไปอีกประมาณ2เท่าตัวนะ ราคาครับ ราคาแบบมีดที่ไม่มีซองอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับส่วนมีซองใส่มีดคือซองไข่เด็กนะครับอยู่ที่ 3,500 บาทนะ อย่างชุดนี้เพื่อนๆสนใจเพิ่มซองได้เพิ่มซองอีก500 บาทในราคาพิเศษเลยนะครับ เพิ่มอีก500 บาทเท่านั้นเองก็ได้ 3,500 บาทเท่านั้นเองนะ มาดูครับเล่มที่1ครับสไตล์มีดเหน็บ สไตล์มีดเหน็บเป็นงานทิ้งผิวไฟ ความยาวอยู่ที่ 9.6 นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้วสันหนา 6 มิลครับ เนี่ยดูการปาดผิวด้านซ้ายด้านขวาสวยงามมากครับ ด้ามจับเป็นด้ามจับไม้มะค่า ฝังหมุดให้1จุดนะ เนี่ย safeguard ทองเหลือง สวยงามมากครับนี่ด้ามไม้มะค่าเป็น ไม่ใช่ด้ามประกบนะเป็นแบบกันเสียบนะ ด้ามก็เป็นไม้ชิ้นเดียวกันไม่ใช่เอามาต่อกัน2ชิ้นเห็นไหมครับ แข็งแรงแน่นอนครับ นี่ราคา 3,000 บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางเพิ่มซองอีก500 บาทเท่านั้นเองนะครับ สวยงามมาก เล่มที่2ครับเล่มนี้ก็จะสั้นมานิดนึงสำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบยาวแต่ก็ไม่ได้สั้นมากไหมครับสมส่วนนะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 9.5 โอ้สั้นไปแค่นิดเดียวเอง ความกว้างอยู่ที่ 2.2 สันอยู่ที่ 6 มิลครับ ปาดผิวด้านซ้าย ด้านขวาสวยงามครับนี่ด้ามจับไม้มะค่าเหมือนกัน ลายสวย ตัวนี้ใช้งานดีจริงๆต่อไปเล่มที่3ที่4มาสไตล์มีดซุยนะครับ นี่เล่มที่2เนี่ยเป็นกึ่งซุยกึ่งแคมนี่สวยงามมากครับ ใบแคบๆยาวๆสวยจริงๆใบมีดยาว 10.1 นิ้ว ใบมีดกว้าง 1.9 นิ้วสันหนา 6 มิลครับ แหล่หั่นซอยลาบฝันกิ่งไม้ได้สบายครับ ดูด้ามครับ ไม้มะค่านี่เป็นไม้เนื้อแข็งและก็เหนียวนะครับไม่แพ้ไม้พยุงเลย เล่มที่4ครับ ความยาวอยู่ที่ 9.5 นิ้ว กว้าง 1.9 นิ้วสันหนา 6 มิลครับ สวยงามครับ ด้ามจับไม้มะค่าลายสวยทุกเล่มครับ เพิ่มซองได้นะครับ ต่อไปเล่มที่ 5 นี่ Chipper Steel เหมือนกันมาสไตล์แนวขัดขาว ความยาวใบมีดอยู่ที่ 9.7 ครับ 9.7 นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้ว สันอยู่ที่ 4 มิลครับ ขัดขาวเนี่ยสันมันจะไม่หนามากเพราะเราปาดเอาผิวไฟทิ้งนะครับ ปาดเอาตรงนี้ทิ้ง พอปาดทิ้งเสร็จปุ๊บมันก็จะกลายเป็นเหล็กมันก็จะบางลง ด้ามจับไม้มะค่าสวยงามครับ เซตนี้ 3,500 บาทได้ซองใส่มีดเลยนะครับ คุ้มเกินคุ้มแล้วครับ เพราะว่า Kydex ตัวนี้ปกติก็อยู่ที่ 1,000 บาทนะครับซอง แต่ว่าวันนี้พิเศษเลยมาพร้อมกับเซตตัวนี้ครับ แค่เพิ่มอีก 500 บาทเท่านั้นเอง เนี่ย สวยมาก เล่มที่ 6 เล่มสุดท้ายครับ ความยาวใบมีดอยู่ที่ 10 นิ้วเต็ม ความกว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้ว สันหนา 4 มิลเท่ากัน แต่เล่มนี้จะยาวกว่า เห็นไหมครับ แล้วก็สวยกว่าด้วย <laughs> สวย ผมชอบเล่มนี้มากเลย เหมือนกันครับมากับซองไข่เด็กครับ นี่ ใครต้องการเล่มไหนทักทายมาได้นะครับ แบบไม่มีซองใส่มีด 3,000 บาทนะครับ เพิ่มซองอีก 500 บาทเท่านั้นเองนะครับ ส่วนตรงนี้ใบขัดขาวก็มากับเซ็ตซองไข่เด็กเลยนะครับ เล่มละ 3,500 บาท ซื้อทีเดียวจบครับ น่าเล่นน่าใช้อยากให้เพื่อนๆมีมีดดีๆใช้กันนะครับ สนใจทักทายมาครับ สวัสดีครับ